ต่างกันวิหนึ่ง
เอาเว้ย
102 ครับ ฐานิดาเหล่าประชา กระแตโมบายรังสิตพัทยา เล็กเก้อ่างทอง อู่หนึ่งบ้านสวนครับ
นี่กระแตขับเองหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ไหนมี
น่าจะกระแตขับเองนะ
นักแข่งหลายคนไม่ไปถ่ายรูปครับ ไม่เลยไม่เห็นโฉมหน้ากันเลย
อยากจะบอกตรงๆของดีต้องบอกต่อ
ครับ
ถ้าโทรศัพท์ท่านพัง
นะ
จอแตกเสียงไม่มี
ครับ
เกิดอะไรก็แล้วแต่ท่านไปใช้บริการที่กระแตโมบายได้
ครับ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
แต่ตอนนี้ต้องใช้บริการอู่แล้วฮะ
ตอนนี้ต้องใช้บริการโทรศัพท์รีบเคลี้ยงโทรศัพท์ครับ ถ้าอยากเห็นกระแตวิ่งต่อฮะ
ครับผม
เป็นอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีเกียร์ถอยเปล่า
โอ้โห ถอยออกเลย
โอ้ถอยยาวครับ อุตส่าห์จะโปรโมทให้หวานๆเพื่อนเอ้ย
ฮะ หนึ่งบ้านสวน
ไปซะละ น้ำเดินซะละ